แน่นอนครับต่อไปนี้คือภาคที่ 2 ของรีวิวยานกวาดล้างทุ่นระเบิดของไทย เขียนต่อจากภาคแรกในรูปแบบเดียวกัน คือไม่มีหัวข้อย่อยไม่มีวงเล็บและไม่มีเครื่องหมายพิเศษใช้ภาษาไทยล้วนยาวและละเอียดในระดับรีวิวเชิงเทคนิคและยุทธศาสตร์ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการกวาดล้างทุ่นระเบิดให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น ยานกวาดล้างทุ่นระเบิดที่ไทยนำมาใช้ในปัจจุบันถือเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ได้รับจากประเทศพันธมิตรและการปรับปรุงให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและลักษณะการปฏิบัติงานในประเทศยานแต่ละคันผ่านการทดสอบในภาคสนามและได้รับการปรับแต่งโดยวิศวกรไทยเพื่อให้เหมาะกับสภาพดินและภูมิอากาศที่มีความชื้นสูง พื้นที่ป่ารกและภูเขาที่ลาดชันซึ่งต่างจากพื้นที่ทุ่งกว้างแบบตะวันออกกลางที่เป็นต้นแบบการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ในช่วงแรกเริ่ม สิ่งที่ทำให้ยานกวาดล้างทุ่นระเบิดของไทยได้รับคำชื่นชมจากผู้สังเกตการณ์ต่างชาติคือความสามารถในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งดินโคลนดินทรายและพื้นที่ที่มีเศษหินหรือเศษไม้จำนวนมาก ระบบกลไกแบบทิวเลอร์หมุนแรงสูงที่ติดตั้งด้านหน้าสามารถทำลายทุ่นระเบิดขนาดเล็กถึงกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้แรงหมุนและแรงเหวี่ยงจากใบตีเหล็กหลายสิบชุดที่หมุนด้วยความเร็วสูงเพื่อกระแทกพื้นและกระตุ้นให้ทุ่นระเบิดทำงานอย่างควบคุมนอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับความลึกขององค์การกวาดให้เหมาะสมกับลักษณะพื้นที่ ทำให้สามารถกำจัดทั้งทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังที่ฝังลึกได้ในระดับหนึ่ง จุดเด่นอีกอย่างคือระบบควบคุมจากระยะไกลซึ่งใช้สัญญาณวิทยุและกล้องความละเอียดสูงหลายตัวที่ติดตั้งรอบคันยาน ผู้ควบคุมสามารถอยู่ในระยะปลอดภัยมากกว่า 500 เมตร และควบคุมการทำงานของยานผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงภาพแบบเรียลไทม์ ทำให้ลดความเสี่ยงจากแรงระเบิดและสะเก็ดได้อย่างมาก ระบบกล้องยังสามารถบันทึกข้อมูลการทำงานในแต่ละภารกิจเพื่อใช้วิเคราะห์ประสิทธิภาพภายหลัง การเก็บข้อมูลลักษณะแรงระเบิดและตำแหน่งที่ตรวจพบทุ่นระเบิดยังช่วยพัฒนาแผนที่ดิจิทัลของพื้นที่อันตราย ซึ่งมีคุณค่าสำหรับการวางแผนปฏิบัติการในอนาคต ยานรุ่นใหม่ที่ไทยได้รับยังติดตั้งระบบควบคุมเสถียรภาพและระบบกันสะเทือนแบบพิเศษเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนในโครงสร้างหลักและห้องเครื่อง ทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานขึ้นโดยไม่ต้องซ่อมบำรุงบ่อยครั้ง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ใช้มีแรงม้าสูงถึงหลายร้อยแรงม้า ให้แรงขับเคลื่อนเพียงพอสำหรับการลากกลไกขนาดใหญ่ด้านหน้าโดยไม่สูญเสียความเร็วมากนัก ขณะเดียวกันยังใช้ระบบระบายความร้อนที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับสภาพอากาศร้อนชื้นแบบไทย ซึ่งเป็นผลจากการร่วมมือของวิศวกรไทยและต่างชาติในช่วงการติดตั้งและทดสอบจริง สิ่งหนึ่งที่ได้รับคำชมจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่คือความสามารถในการซ่อมบำรุงง่าย ยานถูกออกแบบให้มีโมดูลแยกส่วน ระบบกลไกหลักสามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็วในภาคสนามโดยใช้เครื่องมือพื้นฐาน ซึ่งช่วยประหยัดเวลาในภารกิจต่อเนื่อง การฝึกช่างเทคนิคภาคสนามให้สามารถวินิจฉัยปัญหาเบื้องต้นได้เองโดยไม่ต้องส่งกลับฐานใหญ่เป็นสิ่งที่ไทยลงทุนอย่างจริงจังทำให้สามารถรักษาอัตราการปฏิบัติการของยานในระดับสูงและลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้อย่างมีนัยสำคัญ ในด้านยุทธศาสตร์การที่ไทยมีเทคโนโลยียานกวาดล้างทุ่นระเบิดระดับนี้ทำให้ประเทศมีศักยภาพสูงในด้านความมั่นคงชายแดนและการปฏิบัติการมนุษยธรรมในภูมิภาค อินโดจีนเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีปัญหาทุ่นระเบิดตกค้างมากที่สุดในโลกและการที่ไทยสามารถพัฒนาขีดความสามารถในการจัดการกับปัญหานี้ได้ด้วยตนเองจึงเป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาคมโลก ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาและลาวซึ่งเคยประสบปัญหาทุ่นระเบิดอย่างรุนแรงในอดีตได้แสดงความสนใจในการร่วมมือและศึกษาระบบการฝึกและอุปกรณ์ของไทย ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระดับภูมิภาคด้านความปลอดภัยที่มีผลเชิงบวกในระยะยาว การฝึกปฏิบัติร่วมระหว่างหน่วยไทยกับประเทศพันธมิตรได้ช่วยเพิ่มประสบการณ์จริงในการใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้ หลายภารกิจได้จัดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเน้นการประสานระหว่างยานกลกับเจ้าหน้าที่เดินเท้า การจำลองสถานการณ์ระเบิดจริงในพื้นที่ควบคุม การฝึกใช้โดรนตรวจสอบพื้นที่ก่อนเข้ากวาดล้าง รวมถึงการฝึกซ่อมบำรุงเร่งด่วนหลังเกิดแรงระเบิดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับมีความเข้าใจในกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบอย่างเป็นระบบ สิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยเริ่มมีชื่อเสียงในวงการปฏิบัติการกวาดล้างทุ่นระเบิดระดับสากลในฐานะประเทศที่สามารถผสมผสานเทคโนโลยีและความสามารถของบุคลากรเข้าด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากภารกิจทางทหารแล้วยานกวาดล้างทุ่นระเบิดยังถูกนำไปใช้ในภารกิจด้านมนุษยธรรมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ชุมชนท้องถิ่นได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดตกค้างซึ่งทำให้ไม่สามารถใช้พื้นที่เพาะปลูกหรือพัฒนาได้ การที่ยานสามารถทำงานได้รวดเร็วและปลอดภัยช่วยให้การฟื้นฟูพื้นที่ทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นได้ภายในเวลาไม่นาน หลังจากการกวาดล้างเสร็จสิ้นพื้นที่จำนวนมากได้รับการส่งมอบกลับให้กับชุมชนซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและเขตอุตสาหกรรมเบาทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและลดความเสี่ยงจากการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทหาร หน่วยงานพลเรือน และองค์กรระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติและโครงการระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ซึ่งให้ทั้งการสนับสนุนทางเทคนิค งบประมาณและการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องการที่ไทยสามารถรักษามาตรฐานสากลในการปฏิบัติการได้อย่างเข้มงวดทำให้ได้รับความไว้วางใจและโอกาสในการขยายความร่วมมือเพิ่มเติม เช่นการส่งเจ้าหน้าที่ไทยเข้าร่วมภารกิจของสหประชาชาติในต่างประเทศเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แม้ว่ายานกวาดล้างทุ่นระเบิดของไทยจะมีความก้าวหน้าอย่างมาก แต่การพัฒนาไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้ วิศวกรของไทยกำลังศึกษาแนวทางใหม่ในการใช้ระบบตรวจจับด้วยคลื่นไมโครเวฟและเรดาร์ทะลุดินเพื่อช่วยในการระบุวัตถุระเบิดที่ฝังลึกและไม่ตอบสนองต่อแรงกระแทกแบบกลไก การพัฒนาโดรนลาดตระเวนที่สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุระเบิดและสร้างแผนที่3มิติของพื้นที่อันตรายแบบอัตโนมัติเป็นอีกแนวทางที่กำลังได้รับความสนใจ เพื่อช่วยลดระยะเวลาในการสำรวจและเพิ่มความแม่นยำของข้อมูลก่อนการปฏิบัติจริง การบูรณาการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ากับระบบควบคุมของยานเป็นสิ่งที่หลายหน่วยงานในไทยเริ่มทำการทดสอบ ยานบางรุ่นสามารถปรับความเร็วและแรงหมุนของระบบฟลายไออัตโนมัติตามลักษณะของพื้นผิวที่กล้องตรวจจับได้ในทันที ซึ่งช่วยลดความเสียหายต่อชิ้นส่วนและเพิ่มประสิทธิภาพขององค์การกวาดล้าง การพัฒนาในระดับนี้ทำให้ประเทศไทยเริ่มมีศักยภาพในการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนยานด้วยตนเองในอนาคต ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าและส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศให้เติบโต